และวันนี้นะครับเชฟมีอีกหนึ่งเมนูข้าวนะครับมาฝากทุกคนเช่นเคยสายเนื้อห้ามพลาดเลยครับเชฟมีเทคนิคการผัดข้าวผัดมันเนื้อที่อร่อยมาฝากกันครับสำหรับร้านไหนนะครับที่อยากได้เมนูเพื่อสุขภาพนะครับเชฟแนะนำให้ใช้เบญจรงค์ข้าวแดงหอมนะครับซึ่งข้าวตัวนี้นะครับจะมีส่วนผสมของข้าวหอมมะลิและข้าวกล้องหอมมะลิแดงนะครับจะมี texture นะครับที่นุ่มและหอมกว่าข้าวกล้องปกติทั่วไปครับผมวันนี้นะครับเชฟจะใช้อัตราส่วนในการหุงข้าวนะครับใช้เบญจรงค์ข้าวแดงหอมสามร้อยกรัมและน้ำนะครับเป็นน้ำเปล่านะครับสามร้อยห้าสิบกรัมครับ สำหรับการดองไข่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่การทำน้ำดองไข่ก่อนนะครับผมก็จะมีส่วนผสมของโชยุครับผม น้ำตาลทรายครับผม มิรินครับ นะครับเราคนผสมให้เข้ากันเลยแล้วก็เทคนิคในการดองไข่นะครับยิ่งเราดองนานเท่าไหร่ไข่เขาก็ยิ่งสุกถ้าเกิดเกิน สองถึงสาม ชั่วโมงไปเนี่ยไข่จะแข็งเหมือนไข่เค็มเลยนะครับอันนั้นไม่ควรนะครับ พอน้ำตาลละลายแล้วผมจะเทลงในไข่เลย พอใส่น้ำดองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมกับพริกครับผม นะครับลักษณะประมาณนี้ครับผมจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราแรปไข่ที่เราดองแล้วนะครับเข้าตู้เย็นสามสิบนาทีครับ และในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปย่างเนื้อกันผมจะไม่ปรุงอะไรมากเลยจะมีแค่เกลือกับพริกไทยนะครับผมอันนี้ผมจะใช้ซีซอลนะครับหรือเกลือที่เกล็ดใหญ่นะครับ เทคนิคการย่างนะครับผมจะใช้กระทะลายผมใช้น้ำมันไม่เยอะครับผม เวลาย่างให้ใช้ไฟแรงเลยเพื่อรักษา doneness หรือระดับความสุกของเนื้อด้วยเนาะ ผมจะเสิร์ฟเป็น medium rare นะครับผมก็จะออกสีชมพูชมพูหน่อยสำหรับคนที่ชอบทานนะครับอันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับจะได้ลายฝั่งนี้ผมจะกลับด้าน เพื่อให้ได้ลายไขว้กันนะครับเป็นลายสเต็กสวยๆ กลับนะครับ นะครับก็จะได้ลายลักษณะนี้นะครับเวลาขายก็ทำลักษณะนี้ได้เลยครับเห็นไหมครับลายเนื้อก็จะสวยแล้วก็การย่างที่เหมาะสมมันจะทำให้ flavor เขามีความหอมยิ่งขึ้นและทำให้เนื้อน่าทานยิ่งขึ้นนะครับพอได้ลักษณะนี้ผมกลับเหมือนเดิมกลับข้างไขว้ลักษณะนี้นะครับ โอเคได้ประมาณนี้แล้วนะครับสังเกตว่าข้างหนึ่งก็จะไม่เกินหนึ่งนาทีครึ่งนะครับพอเนื้อได้แล้วนะครับเราไม่ควรจะตัดเนื้อเลยแนะนำว่าชิ้นประมาณนี้นะครับควรจะพักเนื้อประมาณ ห้าถึงหก นาทีครับแล้วค่อยมาตัดเสิร์ฟ เดี๋ยวเรามาผัดข้าวผัดมันเนื้อกันเลยครับอันนี้นะครับผมจะใช้มันเนื้อเนาะ นะครับร้อนๆนะครับอันนี้ใช้ต้นหอมญี่ปุ่นครับ นะได้กลิ่นหอมแล้วใส่ข้าวลงไปครับ อันนี้คือวิธีการลวนข้าวนะ ผัดข้าวให้หอมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปรุงผมจะเริ่มจากโชยุครับ ตัดน้ำตาลทรายนิดนึง อ่าอันนี้หอมแล้วผมจะใส่กระเทียมเจียวครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไว้ตกแต่งครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ต้นหอม โอเคได้แล้วครับสามองค์ประกอบเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ เดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะหั่นเนื้อ อันนี้เทคนิคนะครับเราต้องเจาะรูตรงกลางไว้ด้วยไม่งั้นไข่ของเราจะเทไปข้างใดข้างหนึ่งนะฮะ เพิ่มความเป็นญี่ปุ่นด้วยดอกฮอนาโอชิโซะครับเสร็จแล้วนะครับเมนูนี้เชฟการันตีทำแล้วขายได้แน่นอนครับและครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับ